โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็ ผมก็จะมาสอนวิธีการเล่นเน็ตฟรีนะครับ ก็คือเล่นเน็ตฟรีแอปใหม่นั่นเองนะครับ ซึ่งไม่ใช่ เอช ที พี เอช ที ที พี Injector อีกต่อไปนะครับ ก็ต่อไปแหละนะครับ แต่วันนี้นะครับรู้สึกว่าคนมันเล่นเยอะนะครับ แล้วก็ Proxy มันดับนะครับ เออนะครับ ก็เลยหาแอปใหม่มานะครับ ก็เป็นชื่อแอปว่า ki4a นะครับ ก็ลิงก์ดาวน์โหลดแอปนี้นะครับ ผมจะทิ้งไว้ให้นะครับ ทิ้งปุ๊บเข้า Play Store ปั๊บดาวน์โหลดนะ ไม่ต้องไปค้นหาเสียเวลานะครับ โอเคครับผมก็ กดเข้ามาเลยนะครับ อ่า กดเข้ามามันก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ ก็อย่าเพิ่งไปกดไอตัวแดงๆนะมันเชื่อมต่อไม่ได้นะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้กรอกรหัสผ่านนั่นเองนะครับ แป๊บหนึ่งนะ นี่ครับรหัสผ่านก็จะตามนี้เลยนะครับ ก็ อ่า โฮสต์ ไอ พี เนี่ยให้เราใส่ตรงนี้นะครับ เอามาติดตั้งค่านะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ อ่า ใส่เข้าไปนะฮะ โอเค พอใส่เสร็จเนี่ยให้เรากดตกลงนะครับ ตรงนี้นะครับไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรมันนะครับ ถ้าถ้าของใครที่ไม่ใช่สองสองเนี่ยก็ให้เปลี่ยนเป็นสองสองซะนะครับ แต่ถ้าใคร เป็นสองสองแล้วก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนมันนะฮะ ชื่อผู้ใช้เนี่ยให้เรา copy มาเลยครับ นี่ นะครับ อ่า แล้วก็ เนี่ยครับ username เนี่ยให้เรากรอกลงไปนะครับ ชื่อผู้ใช้เนี่ยให้เรากรอกลงตรงช่อง username นะครับ แล้วก็ password เนี่ยหรือรหัสผ่านเนี่ยให้เราใส่เป็น หนึ่ง สอง สาม นะครับ แล้วก็กด backup นะครับ แค่นี้ครับ กดเชื่อมต่อครับ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ ลองดูก่อนนะฮะ แต่ครั้งก่อนที่ผมลองได้นะครับ เนี่ยครับ ถ้าขึ้นแบบนี้นะครับ ก็แสดงว่าได้นะฮะ ซึ่ง อ่า ผมไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่ามันจะหลุดบ่อยหรือเปล่านะครับ แต่เครื่องผมมันหลุดค่อนข้างบ่อยนะแอปนี้ ก็ไม่ถึงกับบ่อยมากนะครับ เดี๋ยวเรามาลองโหลดเกมกันดีกว่านะครับ ว่ามันจะแรงขนาดไหนนะ อันที่จริงก็ทดสอบนะ ไม่ได้ติดตั้งจริงๆหรอกนะครับ โอเคนะ โอ้โห แม่งนะฮะ ก็อ่ะ ติดตั้งไปครับ มาดูกันนะฮะว่ามันจะ แรงขนาดไหนนะฮะ อ่ะ จัดไปชุดใหญ่นะฮะ โอเค เนี่ยครับ ก็ถือว่าเล่นได้แล้วกันนะ โอ้โห โอ้ ขึ้นทีละเมกเลยเหรอวะ เฮ้ย ใช้ได้ว่ะ ดูดิครับคุณผู้ชม โอ้โห แม่งแรงอ่ะ ดูดิ นะครับ ก็ ติดใจ <laughs> ผมเพิ่งใช้แอปนี้ครั้งแรกนะฮะ ก็ โอ้ รู้สึก จริงๆอ่ะ บ้านผมแถวบ้านผมเนี่ย มัน มันไม่ค่อยมีสัญญาณนะ ถึงมันจะเต็มมันก็จริงนะ แต่ที่จริงแล้วมันไม่ค่อยมีนะครับ อ่ะ แล้วก็ถ้ามันแรงขนาดนี้ถ้าบ้านคนที่มีสัญญาณนะฮะ คือแบบโอ้โคตรแรงนะครับอ่ะ ถ้าใครงงหรือมีปัญหาอะไรเนี่ยก็สอบถามได้ใต้คอมเมนต์นะครับก็คือคอมเมนต์ไว้นะครับถ้ามันใช้ไม่ได้ก็สอบถามก็คือเม้นไว้ใต้คอมเมนต์อีกนะครับ ก็นั่นแหละครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ในหน้าผมด้วยนะครับขอบคุณครับ